โอ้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 ไหมไหมไหม
โอ้ยแห้งเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ดีใจหลายแท้ หายมันมา หายมันมา มามาไปอาบน้ำก่อนเร็วมามา มามา
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ก็
มามามา
เอาแก้วตาครับไป กับพี่นพรัตน์แม่น้ำเพชรไปอาบน้ำครับ ไปงานวันเกิดของน้องดาวครับผม น้องดาวเขาจัดงานวันเกิดครับ
ดึงแม่ครับแท้
นะครับแก้วตาได้ออกจากบ้านครับวันนี้วันนี้ดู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 ดึงแม่นะครับผมวิ่งเลยครับผม พ่อต้องจับไว้ครับ ดึงแม่แก้วตาสนนะดึงแม่ไปเลย แต่ก็ต้องผูกคอแล้วครับ
ตักบนสูงบนสูงบนสูง ตักบน
ก็จะวุ่นวายจริงๆนะครับผม
ตักบน ตักบนสูงมันสาดมันสาดขึ้นบนเลยสาด
อืม
สาดสาดเลย
<laughs>
ตรงมาสูง พวกอะไรนะสูง สูง สาดมาลูก สาดมา เออสาดมาไม่ต้องยานเปียกพอหรอกไปเลย เอา เอามา
ขนาดมีเชือก
ตักน้อยๆแม่หัวจะของหนักอ่ะ
แม่ ผูกอยู่นะครับยังดื้อขนาดนี้ครับดูดึงคอแม่ไปเลยครับ
ยังหลายแท้
ใส่เบรกแน่
พี่ชายนบยังไม่ได้อาบน้ำครับอาบตัวแสบก่อนดื้อเกิน
อ่ะ หมุนอ่ะหมุน โอ้เนาะไปตาเห็ดบาปแม่แท้เจ้านี่ อาสารมาลูกสารมา
โอ้
เบรก
<laughs> เลย
บอกว่าใส่เบรก
เอ้ย เร็ว
<laughs> ลื่น
ตักน้อยๆ
ลื่นหลาย
เบิงพี่นกเบิงพี่นก
<laughs> เขาก็เล่นแรงนะครับแก้วตาวิ่งแรงด้วย
นะ
อ๋อ
นี่ก็ต้อง
ฮะ
ผูกติดคอแม่ไว้ก่อนครับ
เออน่ะ
พ่อดอยก็อยู่ใกล้ๆครับเอาไปไม่ได้ครับพ่อดอย พ่อดอยเอาไปไม่ได้เพราะเพราะว่า ขี่ไม่ได้ครับไม่ได้ซ้อมขี่ครับเอาไปกลัว กลัวสะบัด
เบรกเบรกเบรกหน่อย
กลัวช้างเยอะด้วย โอ้ย
หัวนี่หัวนี่
เอาตัวแสบไปแทนครับ
หัวลงหัว
ตัวแสบพี่กับน้องเนี่ยเอาไปแทนครับ นี่พี่ก็ไปเล่น แทงถังนี่โอ้ยถอยนบถอยถอยนบมานี่มา ถอยมา
ตามมาลูกตามมา คิดว่าหนับ เออตามมา
อ๋ออ๋อ
เอามาตามมา
แล่นจะได้แห้งแท้เพราะได้ลื่นเว้ยเบรกบ่อยู่
เอาไปสาดข้างหลังลูกสาดข้างหลัง
โลบมาเนี่ยมามาอาบน้ำแล้ว
เอา นบไม่ต้อย ไอ้ลูก
วันเกิดน้องดาว พ่อดอยก็ อยู่บ้านครับไปไม่ได้จริงๆครับ พ่อก็ได้อยู่บ้านดู
ไม่มันเป็นอยู่ลูก
ส่งส่งส่งสายลับ
ไม่เพชร
สายลับแก้วตาไป แต่คงไม่รับแล้วครับผมดูดื้อขนาดนี้คงจะวิ่ง ไป
เอาป้าป้าป้าใช่ใช่
ป่วนเขาเหมือนกันครับ ถูขี้ไก่เนี่ย
ฉายมานี่ฉายมานี่หน่อย ฉายมามา มาไม่มา
ใครเบรกแน่เวลา
โอ้
โอ้โห หาวเขา
ตีตูตะน้อง
<laughs> เย้มาเรียนต้น
ไปหาพี่ฟุกเด้อพี่ฟุกตกมันนะมานี่ลงมานี่มา มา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 
เอา
มามานี่มา มานี่พี่ฟุกตกมันนะ
ดื้อร้ายครับโอ้ยเนาะ
น้อยน้อย
ดูดึงดึงแม่ไปครับ ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับ
แม่ก็ไม่อยู่ ก็จะใส่ใส่เบรกให้เขาเนี่ยเว้ย
เดี๋ยวพาไปดูพี่ฟุกครับพี่ฟุกตกมันแล้วครับ เอา ดูครับดูขมับฝั่งซ้าย เข้าไปไม่ได้ครับ ว่าจะ เดินไปข้างๆถ่ายให้ดูดูไม่ได้ครับ นี่ครับดูตรงขมับฝั่งซ้ายครับ ไหลแล้วครับผมตกมันเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับขมับ ตรงนั้นครับผม นี่พี่ฟุกไหลแล้วครับผม แต่ตกมันนี้สบายใจนะครับผม สบายใจคือเขาได้ตกแล้วเราทีนี้เราก็รู้แล้วครับรอแค่ให้เขาตกเสร็จ สามเดือนครับ เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์อัปเดตอาการเขาให้ดูครับผมเดี๋ยวจะถ่าย อาการช้างตกมันให้ พี พี เอฟ ซี ได้ดูเหมือนกันครับ อันนี้กำลังเริ่มไหลครับยังไม่ดุมากครับแต่ถ้าเขาไหลแรงๆนี่คือจะ ดุเลยนะครับจำควานไม่ได้เลยนะครับ เราก็รอแต่ให้น้ำให้หญ้าเขาพอครับ ถ้าเขาไหลแบบนี้มันสบายใจนะครับผม คือถ้า ถึงช่วงที่เขาตกมันแล้วแต่น้ำมันยังไม่ไหลสักทีเนี่ยครับอันตราย เวลาเราเข้าไป ทำความสะอาดนี่มันอันตรายด้วยครับไม่รู้ว่าเขาจะคุ้มข้างแล้วก็ไล่ เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้าเขาไล่ไหลออกมาแบบนี้เรารู้แล้วว่าเขาไหลครับ เราก็จะไม่เข้าใกล้เป็นอันเด็ดขาดครับผม ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยว ไปดูกันต่อ ที่บ้านน้องดาวกันนะครับผม คลิปนี้ก็ จะเอาเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับนี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับ อันนี้แม่น้องดาวครับนั่นพี่เดือนน้องดาว น่าจะอยู่ในคอกครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ตัวแสบแก้วตา ถอยไป
แม่แป้งแม่แป้งเอ็มซีไปหาแม่แป้ง
แก้วตานี่นี่มาหาแม่แป้งครับ อันนี้ก็โต๊ะเค้กครับ
เนี่ย เฮ้ยพูดได้ไปเถอะ
ด้านในถอยไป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 
อิหยัง
ไปหลับไป
บ่มีไผเฮ็ดหยังเลยหนูเฮ็ดหยัง หนูไป
พี่นพรัตน์ก็ต้องจับครับโตแล้ว ต้องเริ่มหัดเริ่มฝึกให้นิ่งครับชินกับคน
อ่ะซีตะเปียงกี่เลย
เพราะ
เมนก็มา
เพราะ อืมทางล่างอ่ะ
เป็นอย่างดอก แม่แป้งใจดีฮะ
นี่ครับ บรรยากาศครับ
พร้อม
ถอยเลย
เฮ้
ตักบาตรแล้วครับ
มินมาเนี่ย
ช้างก็เยอะเลยครับผม น้องแก้วตาก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ว่าแบบช้างมีแต่ช้างดื้อๆครับ เลยต้องอยู่ข้างนอกไว้ก่อนครับ ถ้าไปอยู่ตรงช้างเยอะๆนี่ซนเลยครับผมกลัวเอาไม่อยู่ครับ ต้องระวังไว้ก่อน ยืนกินหญ้าครับอยู่ข้างนอกนี่แก้วตาดู กินกับแม่นะครับ
ถอยละ
ถอยชายถอย ถอยเร็ว
ถอยละถอย ถอยละถอย
ถอย
ป้า
ถอยเร็วถอย บ้านน้องดาวก็เตรียมจัดผลไม้ไว้ให้แล้วครับผม แล้วก็ ไปกินผลไม้ ร่วมกับเขานิดหน่อยครับ มาอวยพรวันเกิดให้พี่ดาวครับ พ่อไม่ได้มาครับพ่อส่งตัวแสบมาครับสองตัวพี่นพรัตน์กับแก้วตา ตัวจี๊ดครับ
ถอยละถอย ถอยแล้วถอย เอาเอา
ถอยถอยถอย
ถอยละถอย
โอ้ยไปเล่นของพี่
ถอยละถอย
เอาเอา <laughs> ชายถอย
ถอยถอย
ถอย ถอยเร็ว <laughs> เสียง ใช่เขา นี่
ห้องเด้อพ่อ
อยู่กลางดงแม่ครับ
งอแงละเด้อห้องละเด้อ
ผมไงเนี่ยนี่เลยกูติ๊กเอว
ไปดอก
ครับ คลิปนี้ก็จบก่อนนะครับผม นะครับ มาวันเกิดน้องดาวครับผม พ่อไม่ได้มาครับ ส่งแก้วตามาแทนครับ ครับ คลิปนี้จบนะครับผม